สวัสดีครับ เพื่อนๆครับจานัทนะครับจาก Vizards Band Vizards Channel โรงเรียนสอนดีแจ๊สนาร์ต Baby Bing Band นะครับ <laughs> นี่มีแบรนด์ใหม่ แอคหน่อย เอิดนิดนึง โอเคครับ อันนี้วันนี้ product ที่ผมอยู่ก็เป็นของทาง Inter Music นะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็หลังจากที่เรารอคอย ครับชาวร็อกชาวร็อก รอเบสร็อกเบสมันแสนนานแสนนาน once upon a time นี่ ก็เข้ามาสักทีนะครับ เข้ามาเยอะมากเลยรอบนี้เข้าไปที่อินเตอร์ได้เลยแบบมีเบสร็อกเบสให้ลองเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ที่อยู่ในมือผมไม่อยู่อยู่ในมืออยู่ในบ่าผม ก็คือ Warwick Artist Series นะครับ Rock Bass Artist Series Adam Clayton นะครับ อ่าสเปคคร่าวๆเลยก็จริงๆมันก็ reference มาจากเบสวินเทจ อ่า Precision Vintage แบรนด์ iconic ของโลกแบรนด์หนึ่งครับ ก็คือสเปคเป็นอย่างนั้นเลย body นะครับเป็น alder นะครับ แล้วก็คอเป็น Maple Fingerboard Maple นะครับ แล้วก็มีบล็อก inlay เป็นสีดำนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็นแบบ signature ของ Adam Clayton Adam Clayton เป็นใครก็เป็นมือเบสวง ยู ทู นะครับ คร่าวๆมีแค่นี้เลย ไม่รู้จะพูดอะไร มันเป็นเป็นสไตล์เบสวินเทจอ๋อมันพิเศษกับเจ้ากว่าอย่างอื่นนิดนึง ปิกอัพออนานๆทีจะเจอเบส Warwick เป็น passive นะ ตัวนี้เป็น passive pickup เป็นของ Seymour Duncan นะครับ เอส พี บี สาม อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะ dot มันจะใหญ่หน่อย แล้วก็จะเหมาะกับชาวร็อกนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนที่เล่น P เบสจะตรงจะจะแปลกๆตา เพราะว่า ปิกอัพมัน reverse ครับ มัน reverse สลับด้านกันจากพวกกับ P เบสที่เป็น iconic แบรนด์หลัก โดย Adam Clayton เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมฟังจากแอนดี้เอลวินพูดอะแต่ก็น่าจะเอามาจาก Adam Clayton แหละ เขาบอกการสลับปิกอัพเนี่ย อย่างเงี้ย มันทำให้ low ของสาย G กับ D มัน มันหนาขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันในสาย A กับ E อ่ะมันก็ punch ขึ้น ซึ่งวิธีการสลับปิกอัพแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ Adam Clayton นะ ผมเหมือนผมจะถ้าเข้าใจไม่ผิดอะตัว Frankenstein ของของลุงลีสกานะก็เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้มันจะต่างจาก P bass ทั่วไปนิดนึง คือปกติ P bass แบรนด์ทั่วไปจะเป็น volume แล้วก็โทน แต่ตัวของ Adam Clayton เนี่ยจะเป็น volume กับ boost เบส high high cut high cut low cut แล้วก็ สามารถทำได้ทั้ง high cut low cut อะประมาณนั้นอะ เข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหมเข้าใจผมเนี่ยผมผมก็เข้าใจตัวเองแบบนี้ คราวนี้มันก็จะต่างกันยังไงคือปกติถ้าเกิดเป็นพวก P bass ทั่วไปมันก็จะแบบปิด volume สุดก็จะหนา เปิดก็จะ ก็จะสว่างขึ้นแต่อันนี้มันก็จะแบบเป็นเหมือนเป็น อี คิว มากกว่าแต่ว่า มันก็เป็น อี คิว แบบแบบเขาเรียกนะแบบแบบพาสแบบ passive bass อะมันไม่ได้แรงจัด ขนาดนั้น แต่ว่า Adam Clayton ตัวเนี้ยมันผม ผมผมทำไปเยอะเหมือนกัน ก็คือผมก็มีการแบบ อัปเกรดนิดหน่อยนะครับ ก็คือปกติ Rockbass เนี่ยครับ nut เนี่ยจะเป็นพลาสติก ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นทองเหลืองแล้ว แล้วก็ wooden ข้างบนเนี่ย Peg เนี่ยถ้าเกิดเป็น Rockbass ธรรมดามันจะเป็น เป็นอลูมิเนียมธรรมดาเป็นเหล็กครับแต่นี้ผมเปลี่ยนเป็น peg ไม้ ถามว่าทำแล้วก็ cut rod cut rod cover ก็เปลี่ยนเป็นไม้ ถามว่าทำไมทำแบบนี้จริงๆลึกๆแล้วอยากได้อยากได้ อยากได้ P Bass สี่สาย Master Build แต่ดูราคาแล้วสู้ไม่ไหว ก็เลยซื้อ Adam Clayton Rock Bass นั่นแหละมาโมเอง นะครับหลักๆก็คล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วเอาพูดตรงๆนะผมผมก็รู้สึกว่าที่มันเป็น Rockbass ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว Adam Clayton ตัว Master Build มันจะเป็น Swamp Ash แต่ผมอะตัวนี้ผมอยากได้โทน Elder ไงคราวนี้เดี๋ยวมาดูการทำงานของไอ้สามปุ่มนี้ก่อนแล้วกันไม่ยากไม่เย็นนะครับตัวแรกเปิด volume volume ก็จะดังขึ้นมา คราวนี้ดูนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดผมผม test เป็น bassline เพลง Green Onion เนาะของ Booker T อันนี้คือทุกอย่างกลางหมด นะครับ อันนี้ ตัวเนี้ย จำไม่ได้ <laughs> ขอลอง test ก่อน โอเคนะ อ๋อโอเคตัวนี้น่าจะเป็นกันนะ โอเคอันนี้เป็น boost แหลม <laughs> ถ้าสมมุติอันนี้ถ้าเกิดเรา เออต้องบอกก่อนว่าเพจเพจ passive อะครับถ้าจับอย่างเงี้ยแล้วมันไม่จี่ปกติแล้วถ้าเกิดปล่อยมือครับ มันจะมีจี่บ้างก็เป็นเรื่องปกติของ passive bass เนาะคนที่เล่น เบส P bass passive jazz bass จะรู้ว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้ คือเหมือนว่าวางวางวางตรงกลางถ้าผมจับ มันจะไม่จี่แล้วแต่ว่าถ้าผมปล่อยก็จะมีนิดนึงคราวนี้ถ้าเกิดผม cut แหลม นี่ ผม cut แหลมไปเลย เสียงก็จะหายไปแต่มันแบบมันยังอยู่นะ คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเป็นไอ้นี่แล้วกันเป็นเป็นลายโซโล่นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดสมมติว่า สมมติโซโล่ใน F minor นี่แหละ อันนี้คือคือกลางคือคือแหลมเป็นกลาง คราวนี้ถ้าเกิดผม cut แหลมนะครับทิ้ง คราวนี้เกิดผม boost แหลม boost high โอเค อันนี้ถ้าเกิดกลับมาตรงกลางก็จะเป็นโทนเดิม คราวนี้มาดูในย่านของเบส low บ้างนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตัวนี้คือ low ที่เป็นกลาง ผม test กับ bassline แล้วกัน ถ้าผม cut ถ้าผม low cut ปิดปิดปิดย่านปิดย่านเสียงเบสเลย ไปข้างหลัง low มันจะหาย ถ้าผมถ้าเกิดผม boost สุดมันจะมาแรงมากเลย ไม่รู้ไมค์แตกเปล่าก็ลุ้นเอานะครับก็รวมๆประมาณนี้ผมทำ คลิป bassline เพลงเนี้ย Green Onion เนี่ยจาก Booker T เนี่ยแล้วก็โซโล่นิดๆหน่อยไว้ ท้ายคลิป ถ้าสนใจ product ของ Warwick นะครับติดต่อที่ The Music นะครับได้เลยตอนนี้ Rockbass เข้ามาเยอะเหมือนกันนะมันมีทั้ง Adam Clayton ทั้ง ซุท็อปซูซูจิโร่ <laughs> ก็เข้ามามือเบสมาเฮริก้าครับแล้วก็ไม่รู้มีแต่น่าจะมีมาเนี้ยมีเยอะเหมือนกัน ก็สนใจติดต่อไปด้วยนะแล้วก็ ถ้ายังไงก็ ไปลองได้ครับร้านอยู่ที่จุฬาซอยสิบหกเจ้าของร้านใจดีมากนะครับน่ารักสุดๆจุ๊บๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าผมจะเอาอะไรมาคุยกัน เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ